สงครามที่กินระยะเวลาสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ สงครามระหว่างอังกฤษกับแซนซิบาร์ เป็นการสู้รบที่เกิดขึ้นระหว่างสหราชอาณาจักรและสุลต่านแห่งแซนซิบาร์ ซึ่งเป็นรัฐชายฝั่งเล็กๆในประเทศแทนซาเนียในปัจจุบัน ความขัดแย้งปะทุขึ้นเนื่องจากข้อพิพาทเรื่องการสืบทอดตำแหน่ง ภายหลังการเสียชีวิตของสุลต่านฮามัดบินทูไวนี สุลต่านองค์เก่าเสียชีวิตไป สุลต่านคาลิดบินรีบประกาศตัวเองทันทีว่าเป็นสุลต่านองค์ใหม่ของเมือง โดยไม่สนใจอิทธิพลของอังกฤษและผู้ที่มีสิทธิสืบทอดตำแหน่ง ชาวอังกฤษซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเรือเรียกร้องให้คาลิดยอมจำนน โดยยื่นคำขาดให้เขาลาออกจากตำแหน่ง เมื่อสุลต่านปฏิเสธ เรือรบอังกฤษก็ระดมโจมตีพระราชวังของสุลต่านและตำแหน่งสำคัญอื่นๆ หลังโดนถล่มภายในไม่กี่นาที พระราชวังของสุลต่านก็พังทลายลง และคาลิดก็หนีไปที่สถานกงสุลเยอรมันเพื่อลี้ภัย ชาวอังกฤษประกาศให้สุลต่านฮามูดบินโมฮัมเหม็ดขึ้นรับตำแหน่งเป็นผู้ปกครองคนใหม่ สงครามนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ความขัดแย้งนี้กินเวลาเพียง สามสิบแปด นาที นับเป็นสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์